บอกเขาตาลีสีตะกะลาตาสีตะกะลาบอกเขาเจ้าของเก่า
มาเลยมาเลย
ต้นไผ่ใบไม้มันคุมมันเนาะแล้วก็
มาตอนเย็นนี่กันไปเลยดูสถานที่นะ โลกมนุษย์เขาไม่รู้เรื่องเขาบอกเองหรอก
อธิษฐานเอาเด้อ อธิษฐานเอา
เออ
ป้าเม็ดป้าเม็ดไปไหนป้าเม็ด
สาธุสาธุดูตรงแสงก็ต้นไม้ หนึ่งสอง
ไหนนะ
น้ำกับน้ำชามาให้ปู่
ตอนนี้
ครับ
มาแล้วเนี่ยหายเขาเลย
ครับ ครับครับมีมี
น้ำชา
จุดจุดเลย ครับ จุดเลย
วางเลยเนี่ย
ครับ เดี๋ยวเอาโต๊ะให้กันมา
ปู่สาธุปู่สาธุสาธุปู่ต้องการอะไรมั่งครับ
น้ำชาไม่ได้มา อืม
ตรงไหนหันหน้าไปยังไงบอกเด้อปู่เด้อ
ทูบบอกเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย ของเขาเนี่ยจะให้อยู่ตรงไหน อืม
เนี่ยทูบเราก็มีเนี่ยนะไหนถุงเรา
น้ำชาน่ะตั้งให้เขาเลยน้ำชา
ทูบเราไปไหนหมดไหม
น้ำชาน้ำชา
ให้เขาได้ที่อยู่ตรงนู้นนะ เออมาอยู่ตรงนี้นะเขามองไม่เห็นมันไกลเกินคน
เปิดกล้องดูดิ เห็นบ่
ให้เจ้าน่ะไปนู่นพากันไปอยู่ตรงนู้นนะ
เห็นบ่ อากาศมันขึ้นมันตอนเช้าอยู่
เออไปปรากฏการณ์ไป
พอพอเห็นพอมองเห็นบ่เนี่ย
ให้ เขาเจริญรุ่งเรืองแล้วเขาจะได้ทำอะไรให้
อ่าจอมันค้าง
อยากได้อนุสรณ์อะไรเขาก็จะทำให้
เห็นไหม เออตรงตรงโน้นตรงโน้นเป็น
มา
เป็นหัวนะแล้วที่ว่า
มาเลยมาเลย
ต้นไผ่ใบไม้มันคุมมันเนาะแล้วก็
มาตอนเย็นนี่กันไปเรื่อยดูสถานที่นะ
ทาง ทางไปตรงนู้นก็จะเป็นตัวเป็นเป็นหางไปตรงนู้นนะเนาะ
เขาจะทำเปิดให้ใหม่ เอออย่าให้มันมีปัญหา
อ่า เออคือคือตัด
กรมป่าไม้ก็ให้
ตัด ตัดไปน้อยเดียวตัดไปน้อยเดียวเนาะเห็นบ่
ปิดปาก ทำอะไรก็ให้ดี
ตรงตรงที่หัวนะ
ทำไมให้ร่างกายมาอยู่แบบนี้
ตัดไปน้อยดึงแล้วก็เป็นอันนั้นเป็นตัว
ไปทำนั่นให้เขารวยๆนู่นสามตัวหกตัวรางวัลที่หนึ่งเขาจะทำให้
นะ
มันนอนเนี่ยไม่หนาวหรือริมคลองเนี่ย
เห็นเห็นชัดอยู่
เอ
ฝั่งฝั่งทางนู้นเป็นฝั่งเพชรบูรณ์
อ
แต่คนนะอยู่ฝั่งทางนี้
ไปเปิดสีชิดแปดทางให้เลยนะ
ไหน ฝั่งฝั่งพิษณุโลกเนาะ
ไปเปิดให้เขา เขาให้แน่นอน ไม่โกหกมนุษย์มนุษย์ก็ไม่โกหกเทพ
อ่ามีร่างทรงตามมาด้วย
นะ อืม อืม ตอนนี้มันมากับย่าเนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ยผมสั้นๆใส่เสื้อสีเขียวตอนเนี้ย
จอมันค้างเนาะพอดี สัญญาณ สัญญาณมันค้าง
เออ ตะลงลายไทยใส่เกงลายไทย ไปจับมือร่วมกันเข้า
อธิษฐานเอาเด้อ
เพิ่มพลังให้เขาไปเปิดให้เขา
ได้ยินบ่ เห็นเห็นบ่อธิษฐานเอา
คนจะได้มามากกว่านี้ไม่ใช่มานั่งอยู่แบบนี้นอนแบบนี้ ไปช่วยเขาเนี่ยเขายาก
อ่า
ไปเป็นเป็น
แม่นสัญญาณมันอาจจะหลุด
ไปหาให้เขา โลกมนุษย์เขาไม่รู้เรื่องเขาบอกเองหรอก
อธิษฐานเอาเด้อ อธิษฐานเอาเห็นบ่
เออ ไปเจอทำให้มันจุดประกายขึ้น ให้มันดังขับฟ้าอย่างนี้ให้มันเปิดตัว
อธิษฐานเอา อากาศมันบอกคือบอกคือตอนภาพตรงนั้นมันแจ่มเนาะ
เออ
นี่ดูรูป
อันอันนี้มันกับมีใบใบนั้นตรงนั้นก็คืออยู่
ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะมานี่หรอก
ก็คือเนี่ยคือหัวงูที่มีตามีปาก
ก็ได้มาแล้ว ในวงการเทพอยู่ด้วยกัน
แหลมแหลมลงมาแล้วก็หัวไปที่หัวไปที่
บอกเขา
ลงมาแม่น้ำมาเนาะ
เออ
เออแล้วตัวนั่นก็เป็น
ไปเข้าฝันคนใดคนหนึ่งก็ได้เนี่ยให้เขามาทำให้
เป็นเจ็ดเป็นเจ็ดหาที่ เออโอ้มันยาวไปถึงนู้นนั่น้นู้นนะ
โอ ถ้าว่านอนอย่างนี้มันไม่ได้อะไร มันได้แต่ดอกไม้ธูปเทียน ไปสร้างปรากฏการณ์เอาเงินเอาทองกองมานี่
เออ โอ้โหนั่น
เขาจะได้ช่วยเหลือมากกว่านี้ไปเปิดนู่นทางโน้นนึงใกล้ๆอย่ามาเปิดทางนี้มันลึก คนแก่คนชราเขามาไม่ไหวมนุษย์อะ ไอเราอะสามพันปีสี่พันปีแล้วร้อยกว่าพันปีแล้ว
นี่มาดูรูปเขานี่
เออ เออเดี๋ยวจะไปดูสถานที่ ไปดูด้วยกันนะ อ่าตอนนี้แหละพอ คุยกันแค่นี้ มนุษย์มันนั่งโง่มันไม่รู้จะอะไรหรอก
มันมืด
เออ
มันมืดอันอันนี้ภาพ อันนี้อันนี้ภาพเขาถ่ายอันนี้ออกมานี่
แกกลับไปมีอะไรเนี่ยใครมากี่คนเนี่ยมากับปู่เนี่ยก็ขอให้มีโชคมีลาภมีดวงเกิดขึ้น นะ
โอ้ยตรงนี้ที่
ไม่หวังว่าจะได้มาใหม่มาเก่า
โอ้อันนี้ต่างประเทศ
แต่มีเงินเนี่ยเขามาเอง ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรเลยเนี่ย
นาคาอุทยาน
ทำไมไม่เกิดอภินิหารให้เขามั่ง
ลำลำน้ำ
แค่นี้เขาก็มากันแล้ว
ลำน้ำเพชรบูรณ์โอ้ตรงนี้เพชรบูรณ์
บ้านไรเกินครั้งเนี่ย
เพชรบูรณ์
เออ
ถามที่
มาปรากฏตัวที่เกยคางให้เขาคุยกันเลย
ถามสิ
อย่าไปคุยอย่างนี้
ที่เราก็คุยอันนั้นแหละ
เขาไม่รู้เรื่อง
ก็ถาม
โอ้ลูกมาถึงแล้วปลดปลดลูกด้วย
เออเออให้มันโปรดเลยเนี่ยมันเดินงอหลังงมอยู่นี่แหละ มันเดินอยู่นี่แหละ
ช่วยลูกสำเร็จ ในสิ่งที่ลูกขอถึงลูกปรารถนาโชคลาภด้วยปู่ขอโชคขอลาภด้วย
โอ้
มาแล้วยัง
เออพอเน้นเองได้เองก็ประเสริฐไปให้เองชนะทุกการกระทำ
สาธุ สาธุ สาธุสาธุ สาธุ
ก็แมทก็แมทค่ะ ก็แมท
สาธุสาธุปู่
สาธุปู่เป่าหัวให้ลูกได้เงินได้ทองคืนให้หมดเถอะปู่
เออ เออ อย่าคาดหวังมากมันได้อยู่แล้ว
โอ้สาธุให้ลูกได้ทีเถอะ
เออ
สาธุสาธุ
ป้าสาธุป้า
โอ้
เอาถ่ายรูปให้หน่อยที่หน่อย
ตาเย็นจ้อยเลย
เออ
หมาถ่ายรูปให้พี่โน่นเลย
ออกมาก็ดูแลเดี๋ยวจะให้ไปดูสถานที่เอาให้เขาไปเออ
ใช่ อ่าแค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวเข้าไปอยู่ตรงไหน
ให้เขาไปชี้โดนจิตโดนใจใครก็ได้ไปชี้เอา
ที่ตรงไหนแล้วลูก
มานอนตรงนี้แล้วมานอนหางยาวทำอะไรก็ตัดหางทิ้ง เอ้ย
ต้องออกไปปวดเนาะปู่เนาะ
เออออกไปโปรดออกไปทำการให้เขาสิ
ออกไปอยู่ข้างนอก หมุนก่อนปู่ปู่หมุนนั่งครับ
เออ
ผมปู่ไปนั่ง
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปู่หมุนนั่งครับ
เออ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 
โอ้แกเป็นนักข่าวอยู่เนี่ยอืม
ครับ
เออ
นั่งหมุนปู่ปู่หมุน
เอาเลยเอาเลย มาแล้วมันเดือด
อืม
ที่จะใส่จะชุดขาวอย่างนี้ไม่ได้ ต้องไปบำเพ็ญกุศลให้เขาเออ ไม่รู้เรื่องกันแล้วเนี่ย ใครเขาจะเอามาถวายเอาดอกไม้ กินได้ไหมล่ะ เออ ลูกเขาจะได้มาถวายด้วยผลไม้นู่นเขาขายกันโคมโคม มันนอนเฝ้าคลองหมดเลยไปออกไปสิ ให้โชคให้ลาภเขานู่น เฮ้ยเมืองเก่าเว้ยเมืองเก่าเมืองเก่า สีเทพเมืองเก่า แล้วมึงนอนอยู่เนี่ยไม่ไปหากูทุกที มึงออกไปสิ
ออกไปปวดเนาะ
เอ
ออกไปช่วยลูกช่วยหลานไปเขกน้อยนั่น
อ ไอ้ปู
ไปดูดูเขา
ไอ้เท่า เห็นไหม ถามที่นั่นมีใครถวายหมากให้เองมั้งไม่ไม่ น้ำชาทักแก้วก็ไม่ไม่ พ่อนอนอยู่นี่ไง ไปเปิดโลกกว้างไปบอกเขาสิว่าจะฉันอันนั้นจะกินอันนี้ เฮ้ยนางโง่ไปเฮ้ย เลื่อยออกไปสิ
อุ้ยแสง
เออไปทำท้องแห้งอยู่น่ะ
หิวมั้ง
เออ
ดูตรงแสงครับ ดูตรงแสงรอบต้นไม้ หนึ่งสอง
ไหนล่ะ
ว้าย
สาธุส
ไหนแล้วหนึ่งสอง
นี่
าธุ
นี่มาดูทางหลังผมนี่
หนึ่งสอง
นี่มาดูข้างหลังผมนี่ แสงรอบต้นไม้นี่
เออเว้ย
เป็นห้าสองนะ
โน อืมห้าสองเนาะ
ห้าสอง
ไหน
อ่ะ
นู่น
อ่ะ
เลขห้าสอง เห็นมั้ย
เห็นเลย
ห้าสอง
เปลี่ยนละเปลี่ยนละ
เออ
ห้าสองแรกเลยเนี่ย
อืม
ตอนนี้เป็นสี่สองละ ต้นแสงแสง
เอาสองคนนะเขาดูอะไรกันไม่รู้หรือไม่รู้หรือ
แสงมันขึ้นเรื่อยๆเนาะ สี่สองแล้วเนี่ยแต่สองยังอยู่นะนี่
เนี่ย
สองแจ่มเลยนี่
มาดูเลขนี้ทิติรัตน์
เอาไปส่งข้า
เป็นสี่สองแล้ว
ไอ้เพื่อนฟัง
เป็นสี่สองแล้วครับ
เดินไปเนี่ย
ตรงนี้
ไหนอะ
เนี่ยครับตรงแสงเลยนี่
ขอหัวให้ลูกให้ได้
เห็นไหมสี่สอง
อืมเออทำไมตาดีจัง
ให้ได้เงินไปให้ปู่
ผม
เอาพูดสอง
เออ
ผมถ่ายขึ้นไปพอดี
สังคมเปิดเปิดได้
เลือ
อ่า
รู้ไม่ได้
เห็นไหม
สี่สองครับ
ข้างบนเลยเหรอคะ
นี่ไงตรงแสงเลยครับนี่
อืม เราเราเรา
เปลี่ยน
ไอ้สิ่งที่
ไอ้นี่
ไม่ได้ขยายขยาย
เป็นเรื่องเป็นราว
ไม่ได้ขยาย
ขยายก็จะแตกแล้วนี่
ให้เขาเป็นเรื่องเป็น
ขยายก็แตก
ขยายมันแตก
ราว
แตกครับ
อ๋อ
มองไม่เห็น
ไม่มี
มองไม่เห็น
ต้องนั่นลง
เงินเข้ามา
เหรอ
ไปละสี่สองอู้ชัดเลย
เออ หรือ
เขา
สี่สองก็เล่น
ตอนแรกมันตอนแรกมันห้าสอง
อ่า
พอแสงขึ้นมันก็เป็นสี่สองแต่สองยังชัดอยู่ครับนี่
เอาสี่สองห้าสองนั่นแหละ
สี่สองห้าสองเด้อ
อืม
ไหว
ห้าสี่สองสามตัว
ห้าสี่สองบ่
เอาจะเพิ่มอีกสักหน่อย
อืมอืม นี่ยังชัดอยู่ครับเนี่ยสี่สองนั่นน่ะ
หลวงปู่ห้าสี่สองเนาะ
อู้ชัดแจ๋วเลยครับสี่สอง โอ้ปูปวดแล้ว
เปิดแล้วเปิดสักทีเด้อปู่เด้อลูกมาถึงแล้ว
เนี่ยหายแล้วอุ้ย นี่ยังอยู่อยู่เลยไง
อะไร
สี่สอง
สี่สองอ่ะ
สี่สองตอนแรกว่าห้าสองตอนแรกแสงยังไม่ขึ้นสูงเลย
เออมันขึ้นนั่นน่ะ
ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ แต่ขยายไม่เห็น
ไปได้ยัง
ขยายไม่เห็น
ปริน
เออไม่เห็นแต่ตรงเนี้ย
ฮัลโหล
ชัดเลยสี่สอง
ฮัลโหล
ตรงกลางใบไม้ตรงแสงเลยนะครับ เอฟ ซี โอ้ยปู่มาปวดแล้ว
อ่าอ่าได้ยินได้ยิน
สี่สองสี่สอง
เห็นว่ามองเห็นว่า
เนี่ยหายเลยถ้าเราขยับมุมเลยหายเลย
เอาเพิ่น เพิ่นเพิ่นเอากล้องถ่ายไปมันเห็นห้าห้าสองมันแปลว่าสี่สองนะชัด
โอ้ชัดเลยเนี่ย
ห้าสี่สองก็ห้าสองสี่สอง
ห้าสี่ เห็นสองตัวดิ เอฟ ซี เด้อดูเอาดูเอาครับ
เห็นแดดมัน
สี่สองชัดแจ๋วเลยครับ
แดดมันต้องดูตอนบ่ายถึงจะชัดดีปริน ห่างประมาณหกวา
สวยโอ้สุดยอดปวดแล้วปู่ปวดแล้ว
เอ้ยเป็นเป็นสิบวาแล้วก็ดี
สาธุสาธุเด้อนี่ยังชัดอยู่เลยนะ
ก็อยู่ตรงนี้เกือบเกือบ
แล้วเปลี่ยนละ เปลี่ยนเป็นเก้าละ
แล้ว
เก้าแต่ถ้าเราใส่นานๆก็จะเปลี่ยนอีกแต่สี่ชัดเลยเนาะแม่เนาะ
เห็นเก้าอยู่
สี่สี่สองตอนแรกห้าสองแล้วก็สี่สองแล้วตอนนี้ก็จะเป็นเก้าสองละ แต่สองยังชัดแจ๋วอยู่ครับนี่สองยังอยู่เหมือนเดิมครับ เอาตามนั้นแหละ จะถ่ายนานเดี๋ยวจะจะเคลื่อน เห็นไหมพอเห็นไหมสี่สองสี่สองอู้ชัดแจ๋วเลย สี่สอง
มันน่าจะเป็นสี่สองอะ
สี่สองเนาะยังอยู่เลยนี่สี่สอง
เก้าเก้า
ห้าสี่สอง
ห้าห้าสี่สองเก้าสี่สอง
อ่าแต่สี่สองชัด สี่สองนี้ยังอยู่เลย
ได้ยินปะ ผมเปิดหน้าจอ
ชัดแจ๋ว นั่นแสงหายละโอเคครับ แสงหายแสงหาย นะครับตอนนี้
เลขห้า
เราก็เข้ามากับกลุ่มแรกของวันนี้
เลขสี่สองนะชัดเจน
วันที่ยี่สิบหก
แล้วก็เลขเก้าเลข
แม่แสงส่องผ่านชัดแจ๋วเลยครับ
อ่า สี่ สี่สองนะชัดเจน
จุดแล้วจุดข้างในแล้ว
อ่าแล้วก็มี
อืมเขาไม่จุดตรงนี้
มันเลขห้านะบทชัดแล้วก็เลขเก้านะบทชัด
เขาจุดข้างนอกไปแล้ว
ดูครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมหกแปดสำหรับ
สี่สอง
ท่านใดที่ยัง มีโชคมีลาภกับปู่ขอให้มีโชคมีลาภกับปู่ทุกท่านนะครับที่ผ่านทางช่องเรารัชนีชาแนล ขอขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ